สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ พามาชมกับรถยนต์ราคาเบาๆอีกแล้วนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเบาเบาๆค่ะ เบาแบบถูกๆเลยนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาท กันแดดกันฝนกันลมหนาวกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน ภาษีพรบเดือนกันยาเลยนะคะ ใช้งานกันยาวๆไปค่ะ ไม่ขาดนะคะ โตโยต้าท้ายโด่งค่ะ เครื่องยนต์ สาม เอส หัวฉีด สองพัน ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ ขับสบาย แอร์เย็น ภาษี หกหก เล่มชุดโอน ครบเลยนะคะ รถราคาเบาๆนะคะ ทุกท่านถูกกว่ามอไซค์นะคะ แต่ขับขี่ใช้งานกันได้สบายๆค่ะ ใส่ของสัมภาระมากมายได้ด้วยนะคะ หรือจะพาลูกๆหลานๆนะคะ ออกไปเที่ยวนะคะ ก็สามารถนั่งกันได้สบายเลยค่ะ ภายในกว้างๆนะคะ ภายในสวยตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยก็ขับดีค่ะ เกียร์ออโต้ขับสบายง่ายคล่องตัวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ราคาเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาท เล่มชุดโอนก็ครบ ภาษีก็ไม่ขาดนะคะ เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ รถอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ คันนี้ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย นัดหมายล่วงหน้าไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินก็เพียงมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ดูกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย หาไม่เจอกดชื่อคลิปค่ะ รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อต่างๆ จะเด้งขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะคะ เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อโดยตรง วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ